สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคจะเจียวไข่กินกับข้าวต้มค่ะ ไม่ใส่อะไรเลยนะ เอ่อไข่ ไข่สี่ฟอง แล้วก็ เอ่อผงชูรส เอ่อน้ำมันหอย น้ำปลาค่ะนิดหนึ่ง ต่อจากนั้นตีให้เข้ากัน เจียวด้วยน้ำมันหมู น้ำมันหมูใส่กระทะเลย แล้วก็ให้เขาร้อนก่อน ให้ร้อนๆเลย จะได้ไม่อมน้ำมัน ตีไข่ ตีให้นานๆหน่อย ไข่จะได้ฟู ไม่ต้องใส่อะไรเลย ต้นหอม เอ้ย หัวหอมหรือว่าอะไรก็ไม่ใส่ ใส่เจียวเปล่าๆ จะกินกับข้าวต้ม ข้าวต้มน้ำปูนใบเตย หอมๆเลย น้ำมันร้อนแล้ว เทลงไปเลย ฟูมากเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เหลืองฟูเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อจากนั้นก็กลับด้าน กลับด้านแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เหลืองฟูไม่อมน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟกินกับข้าวต้มน้ำปูนใบเตยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวฟู กินกับข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มน้ำปูนใบเตย เหลืองกรอบไม่อมน้ำมัน ใส่น้ำมันเยอะๆ ให้น้ำมันร้อนๆแล้วค่อยทอด